สวัสดีครับทุกคนผมป๊อป nucky tv นะครับ อัปเดต promo ที่เข้ามาใหม่นะครับ หลังช่วง Road to the Final นะครับ ก็เป็นการ์ดเขาเรียกว่ารวมมิตรกันแล้วกันนะ ผมเรียกแบบนี้นะครับ แต่ว่าชื่ออีเวนต์เนี่ยมันเขียนว่า Rivalry Re-Release นะครับ ซึ่งก็เป็นการเอานักเตะอีเวนต์เก่าๆนะครับบางตัวนะใส่เข้ามาในแพ็คตอนนี้ก็มีใครบ้างเนี่ยก็บนหน้าจอผมโชว์ให้หมดเลยนะครับ ตัวแพงๆเนี่ยที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็มีเบนเซม่านะฮะเบนเบดี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคใช้ได้กาเบรียลเจซูสอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่กำลังแพงเลยใช่ไหมแล้วก็มีฮาแลนด์ One to Watch นะที่แพ้มีเวลัตติเซนจูเลียนนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่ในแพ็คนะครับแล้วก็การ์ด Road to the Final เนี่ยก็ออกจากแพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่มีแพ็คอยู่ หรือว่าจะเปิดแพ็คตอนนี้เนี่ยได้ลุ้นตัวพวกนี้หมดเลยนะครับ แถมมีการ์ดพวกนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับช่วงนี้เนี่ยมันก็มีช่วง showdown Daily นั่นเองนะครับก็คือจะมีนักเตะการ์ด showdown มาใน เอส บี ซี นะครับรายวันเลยนะครับวันนี้เนี่ยก็มี หนึ่ง คู่เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นใครบ้าง มาทีนี้ ไปดูดีกว่าว่าหลังจากอัปเดตวันนี้เนี่ยมีอะไรเข้าใหม่บ้างนะครับ <coughs> มาเริ่มที่ Objective ก่อน เริ่มจากมี เอ็ม แอล เอส Moment Player Pick นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นทำ quest เสร็จเนี่ยมันจะเป็น Player Pick นักเตะออกมา สอง ใบให้เราเลือกนะครับ มีตัวอะไรบ้างเนี่ยในนี้มันไม่โชว์ให้ดู แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันใน FUTBIN นะครับ ผมจะแปล quest ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ quest แรกเนี่ยมันให้เข้าไปทำใน FUT Friendly เอ็ม แอล เอส Kick Off นะผมจะไปดูก่อนว่าจัดทีมยังไง ในโหมด Friendly เอ็ม แอล เอส Kick Off โอเคจัดทีมก็คือตัวยืมได้ หนึ่ง ตัวนะครับทีมชาติเนี่ยสามสามทีมชาติขึ้นไปนะครับอยู่ในทีมแล้วก็ต้องมีการ์ดนักเตะนะครับเมเจอร์ลีกนะครับห้าใบขึ้นไปนะครับอยู่ในชุด สิบเอ็ด ตัวจริงนะห้าตัวขึ้นไปแล้วก็เรตติ้งในทีมเนี่ยไม่เกิน แปดสิบเจ็ด นะครับสำหรับเงื่อนไขนะในการอันนี้นะแต่ว่าไม่จำกัดเกมนะเราก็ทำ quest ได้เรื่อยๆนะฮะสำหรับ quest นี้เดี๋ยวผมดูให้ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง quest แรกนะครับใช้นักเตะนะครับเยอรมันยิง สี่ แมตช์นะในโหมดนี้ quest ที่สองเนี่ย assist ด้วยลูกสามเหลี่ยมนะครับ สี่ ลูกนะโดยจัดทีมเนี่ยต้องมีนักเตะเมเจอร์ลีกห้าตัวอยู่ในชุด สิบเอ็ด ตัวจริง แต่ผมยังไงมันก็ต้องใช้ ห้า ตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจัดทีมลงใน quest นี้ได้ก็แค่แทง assist ด้วยลูกสามเหลี่ยม สี่ ลูกแค่นั้นเองนะครับ quest ที่สาม ใช้นักเตะนะครับที่มีค่า shooting นะครับ แปดสิบสาม ขึ้นไปนะครับยิง แปด ลูกนะอันนี้แล้วก็ quest ที่สี่นะก็ยิงประตูนะครับสองประตูนะครับสี่เกมนะครับอย่างต่ำนะอย่างต่ำสองประตูสี่เกมนะ quest นี้แล้วก็ quest สุดท้ายนะต้องชนะ แปด เกมนะในโหมดนี้พร้อมกับในทีมเนี่ยต้องมีนักเตะเยอรมันตัวหนึ่งแล้วก็นักเตะบราซิลตัวหนึ่งอยู่ในทีมด้วยนะครับก็เพราะฉะนั้นจัดทีมเนี่ยก็ใส่เลยนักเตะเยอรมันตัวหนึ่งแล้วก็บราซิลตัวหนึ่งแล้วก็ทำ quest รวดเดียวไปเลยนะครับ มา quest แรกผ่านไป quest ที่สองมี Super Loan Chase ตรงนี้นะครับ quest เนี้ยก็คือทำ quest อะไรก็คือให้เล่นให้เล่นอย่างเดียวนะครับโหมดไหนก็ได้มันจะนับไปเรื่อยๆนะครับหนึ่ง นะครับหนึ่งเกมสิบเกมยี่สิบเกมไล่ไปจนถึงห้าสิบเกมนะครับส่วนรางวัลเนี่ยก็คือรางวัลแรกเนี่ยได้แพ็คแปดสิบเอ็ดบวกแต่ว่ารางวัลต่อมาเนี่ยจะได้นักเตะตามเนี้ยที่มันโชว์ให้ดูเห็นไหมครับมีฟอร์ลันเดียโกซิลวาเบลลิงแฮมการ์ดดำมิลิโตฮีโร่แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นมาวีดีดีการ์ดดำนะครับซึ่ง ตัวทั้งหมดที่มันแจกเนี่ยเป็นการ์ดยืมแต่ว่ามันเล่นได้ทั้งหมดเก้าสิบเก้าเกมเห็นไหมมันเขียนอยู่ว่าเป็นการ์ดยืมแต่ว่าเล่นได้เก้าสิบเก้าแมตช์เลยนะครับใครขยันหรืออยากได้เล่นอยากเล่นตัวไหนก็เข้ามาทำแล้วก็ถ้าทำครบทุก quest เนี่ย จะได้แพ็คนี้ไปเลยนะครับ แปดสิบสามคูณห้า นะก็แพ็คเล็กๆแล้วกันนะตัวนี้ก็มันก็เหมือนว่าเราไม่ต้องทำอะไรเราก็เล่นไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันก็ได้ของมันเองนะฮะสำหรับอันนี้ โอเคจบทางเรื่อง Objective ไปทีนี้เรามาดูทางด้าน Squad เอ่อ Squad Building Challenge กันบ้าง นะครับ นักเตะตัวใหม่วันนี้เนี่ยเป็นดานี่เซบายอสแล้วก็โมลีน่าเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันว่าค่าทำกับ stat นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูแพ็คก่อนวันนี้มีอะไรบ้าง นะ วันนี้เนี่ยนอกจากสองนักเตะใหม่แล้วมีทางแพ็คนี้นะครับแปดสิบบวก Player Pick นะครับแล้วก็แปดสิบห้าบวก Player Pick เข้ามานะครับซึ่งสองแพ็คนี้เนี่ยมันเป็น Player Pick นะแต่ว่า ทำเสร็จปุ๊บเพื่อนๆไม่ต้องงงนะว่ามันมันหายไปไหนมันกลายเป็นเป็นแพ็คครับมันจะทำให้เป็นแพ็คเพื่อที่ถ้าเกิดเราจะเปิดเราต้องเปิดแพ็คปุ๊บแล้วมันจะกลายเป็น Player Pick ให้เราเปิดอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าทำแล้วเดี๋ยวจะเปิดแพ็คไม่ได้ไม่ครับอันนี้คือ อี เอ มันทำมาให้แล้วนะว่าถ้าเราทำซองปุ๊บซองเราจะสามารถเก็บไว้ได้เราจะเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเปิดแพ็คไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวดูค่าทำให้ก่อนนะสำหรับแปดสิบบวก Player Pick นะครับ อ่า <coughs> ค่าทำเนี่ยใช้การ์ดทองนะครับแล้วก็การ์ดทองทั้งหมดเอ่อสาม หก แปดใบนะครับแต่ว่าใช้ rare หนึ่งใบนะตัวนี้ก็จะได้เป็นแปดสิบบวก Player Pick รู้สึกว่าจะออกสองใบนะ Player Pick นี้ ใช่ครับออกสองใบเลือกหนึ่งใบนะสำหรับแปดสิบบวกส่วนแปดสิบห้า Player Pick เนี่ยก็ออกสองใบเหมือนกันแต่ว่าต้องดูค่าทำนะครับ ค่าทำตอนนี้ใช้ rate เป็นแปดสิบสามแล้วก็ใช้นักเตะ rate แปดสิบห้าบวกหนึ่งตัวนะค่าทำก็ หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ rate แปดสิบสามมันก็หลายตังค์แล้วก็ตัวแปดสิบห้าเนี่ยต่ำๆก็มีหมื่นกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับซองนี้แต่ว่ามันก็ทำดองได้หรือถ้าใครจะทำเปิดตอนนี้ลุ้นพวกเบนเซม่าก็แล้วแต่นะครับ นะแล้วแต่แล้วแต่แต่สำหรับตัวแปดสิบสามเนี่ยผมว่าก็เริ่มจะหลายตังค์อยู่ นะครับทีนี้เรามาด้านมาดูทางด้านนักเตะสองตัวใหม่กันบ้างนะมาเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยโมลีน่าแบ็คขวาจาก แอตเลติโกมาดริดนะครับค่าทำเนี่ย ใช้ rate เป็น แปดสิบหก นะครับ การ์ดดำหนึ่งใบพร้อมกับนักเตะ rate แปดสิบเจ็ด บวก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ค่าทำประมาณแสนกว่าเลยนะครับ rate แปดสิบหก ก็ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ หมื่นหกพัน นะ เพราะฉะนั้นก็แสนกว่าเลยนะครับสำหรับโมลีน่า stat ตรงนี้เนี่ย work rate เป็นแบบ high high skill move สามดาว weak foot สามดาว ถนัดเท้าขวานะครับไปขวาตัวนี้ ตำแหน่งเนี่ยเปลี่ยนเป็น อาร์ บี กับ อาร์ เอ็ม ได้นะ สำหรับโมลีน่านะ ความเร็ว เก้าสิบ นะครับ passing แปดสิบเอ็ด ใช้ได้อยู่ จ่ายบอลกลางๆนะครับ ส่วนเรื่อง dribbling เนี่ยอู้ agi แปดสิบแปด ตรงนี้เยอะใช้ได้ แต่ว่า composure แปดสิบ ตรงนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ reaction เนี่ย แปดสิบสี่ ball control แปดสิบห้า สำหรับแบ็กก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ส่วนเรื่อง defending เนี่ย แปดสิบสี่ นะครับไส้ในเกมรับเนี่ยถือว่าโอเคเลย แต่ว่า heading ไม่ค่อยดีนะครับ มันก็เลยดู defense น้อยหน่อย ส่วน physical เนี่ย แปดสิบสี่ แต่ว่า stamina เก้าสิบห้า สำหรับแบ็กก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ trait ไม่มีนะสำหรับโมลีน่า ค่าทำแสนห้าแสนหกแบบนี้เผื่อจะเกินแสนหกไปหน่อยๆนะครับ ก็ มันต้องเจอกับมาดริดอ่ะ เพราะอย่าลืมว่าการ์ด showdown เราจะดู stat อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องดูโอกาสที่มันจะได้อัพพลังด้วยนะครับ ก็ ผมมองว่ามันเจอมาดริดอะนะ ผมว่ามาดริดมันก็น่าจะดูจะข่มๆหน่อยๆ แต่ stat ตรงนี้เนี่ย อืม work rate high high กับเท้าสามเนี่ย ผมว่า stat มันมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าได้อัพจะสวยกว่านี้เยอะเลย นะ เพราะว่า stat เกมรับจะได้เพิ่มขึ้นมาอีก นะ แต่ว่าด้วยความเร็วแบบนี้กับ stat defense กับ physical ประมาณนี้เนี่ยใส่ anchor ผมว่าก็เล่นได้นะ ตอนนี้เล่นได้เล่นได้ แต่ราคามันก็ค่อนข้างเต็ม max อยู่ ราคามันคือราคาเผื่ออัพอะนะครับ ราคามันเผื่ออัพ ถ้าไม่อัพเนี่ยก็ถือว่า ราคาแพงนิดนึงนะ แต่ถ้าได้อัพก็ถือว่าคุ้มสำหรับตัวนี้นะ โมลิน่า มันได้ลิงก์ตรงที่เป็นอาร์เจนตินานี่แหละนะครับผมว่านะหลักๆเลยอะ ถ้าใครที่แบบจำเป็นต้องทำอะไรเงี้ยผมว่ามันได้เลี้ยงลิงก์ตรงอาร์เจนตินานี่แหละสำหรับโมลิน่านะ มาต่อที่ดานี่เซบายอสนะครับ ค่าทำใน rate แปดสิบสี่ quest หนึ่งกับ rate แปดสิบหก quest หนึ่งก็แพงกว่า แพงกว่าตัวเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะนะสำหรับเซบายอสเนี่ย นะรวมๆสองแสนได้มั้งเดี๋ยวไปดูราคาเป๊ะๆอีกทีนะครับ ตรงนี้ Work rate เป็น High High นะครับ Skill Move สี่ ดาว Weak Foot สี่ ดาว ตำแหน่งเป็น ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม กับ ซี เอ เอ็ม ได้นะครับสำหรับเซบายอสเนี่ย ความเร็ว แปดสิบสาม นะครับ Shooting เนี่ย แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ก็ไม่ขี้เหร่นะ ส่วนเรื่อง Passing เนี่ย ผมว่าจ่ายบอลค่อนข้างดีเลยแหละ นะ Vision ก็สูง Short Pass Long Pass ก็สูงนะครับ ตรงนี้ส่วนเรื่อง Dribbling แปดสิบเก้า นะ ดูดิ ความคล่องตัวดี เลี้ยงบอลไปกับบอลได้ดีเห็นไหม ball control เก้าสิบ Dribbling แปดสิบเก้า นะครับ ส่วน Defending เนี่ย เจ็ดสิบเก้า แต่ว่าไส้ใน Intercept แปดสิบสี่ อยู่นะ แต่ว่าลูกอากาศกลางอากาศนี่คือตัดไปได้เลยนะครับ ไม่ดีนะ Stamina แปดสิบเจ็ด กับ Strength แปดสิบ นะครับ trait มี Flair กับ Technical Dribbler นะ เอาจริงเซบายอสผมว่า stat ค่อนข้างดีนะ เอาจริงๆละแค่ความเร็วมันอาจจะยังแบบกักๆนิดนึงเพราะว่ามันเผื่ออัพด้วยนะ แต่ว่าเรื่องของจ่ายบอลกับเรื่อง dribbling เนี่ยค่อนข้างแน่นเลย ตัวนี้มันเป็นแบบสไตล์ที่ อาจจะไม่ใช่ดุดันอะไรนะ แต่ว่าครองบอลค่อนข้างดีกับจ่ายบอลค่อนข้างดีนะเซเซบายอสเนี่ยถึงจะไม่มี playmaker แต่ว่า stat มันค่อนข้างโอเค แล้วก็เท้าสี่ดาวด้วย นะครับ แต่ถ้าจะไปหวังพึ่งการร่างกายในการปะทะหรือว่าเกมรับอาจจะไม่ใช่จุดเด่นมันแหละ จุดเด่นมันน่าจะเป็นความคล่องตัวการครองบอลแล้วก็จ่าย นะสำหรับเซบายอสก็เป็นกองกลางสไตล์แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้สายชนแล้วกันนะเป็นแบบตัวบางๆหน่อยสายเทคนิคอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะก็ราคามันแพงอ่ะ นะผมว่าอย่างที่บอกอ่ะมาดริดด้วยมันมีผมว่ามันน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่า แถมอีกอย่างคือตัวมาดริดค่อนข้างเยอะใช่ป่ะภาคเนี้ยมันเลยลิงก์ได้เยอะ ผมว่าราคาก็น่าจะเผื่อเรื่องนั้นด้วย เรื่องลิงก์ทีม เรื่องมาดริดแล้วก็อีกอย่างก็คือ มันมีโอกาสชนะมากกว่านะครับผมคิดว่าแบบนั้น นะสำหรับเซบายอสเนี่ยเดี๋ยวไปดูราคาในฟุตบินพร้อมกับ อีกสองตัว นะครับ ที่มันมาใน Objective นะเป็นยังไงบ้าง <coughs> อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่เคมีสองตัวนี้ให้ดูก่อน แล้วก็สองตัวที่มันมาใน Objective ก็คือตัวนี้ครับมัก มักทากับตีเอโกมาตินนะครับ อ่าผมดูสองตัว showdown ก่อนโมลิน่าเนี่ยอุ้ยแสนสองเองนะผมตีราคาผิดเยอะอยู่โทษทีนะประมาณแสนสองนะผมถือว่าอุ้ยราคาดีอยู่นะเนี่ย แสนสองนะครับเคมีเนี่ย ถามว่าตอนนี้ถ้าเคมีเต็มผมว่าใส่ anchor ได้นะความเร็วก็สวยอยู่แต่ถ้าเคมีไม่เต็มอาจจะแบบ ไป shadow อะไรอย่างงี้ก็ได้นะถ้าใครกลัวความเร็วมัน drop แต่ถ้าเคมีเต็มผมว่า anchor ก็ได้อยู่นะตรงนี้คือถ้ามันได้บวกสองอ่ะก็คือจะสวยเลยเห็นไหมถ้าบวกสองแล้วแบบว่าสมมติไม่มีเคมีเนี่ย <coughs> strength ก็เกือบแปดสิบส่วนเกมรับเห็นไหม intercept มันจะเป็นแปดสิบเจ็ดอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ใช้ได้แล้วก็ agi เป็นเก้าสิบไปเลยนะถ้ามันได้ up สำหรับแอตเลติโกถ้ามันชนะนะ อืมดูดีนะสำหรับตัวนี้โมลิน่าเสียแค่อาจจะเท้าไม่ดีเท่าไหร่สามดาวแต่ผมว่าหยวนหยวนให้สำหรับแบ็ค นะตัวนี้ถ้าจะเล่นก็ใส่เป็นผมใส่ anchor ก่อนนะครับ anchor anchor โมลิน่า มาต่อที่เซบายอสครับแสนหกตัวนี้ แสนหกเลยก็ อืม เคมียังไงก็คงต้อง shadow แหละนะครับต่อให้ up ก็ยัง shadow อยู่ดีนะฮะสำหรับเซบายอสก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อกี้นะสไตล์มันค่อนข้างที่จะพิ้วๆจ่ายบอลดีๆอะไรแบบนี้นะครับก็ใส่ shadow ไปเพื่อที่มันจะแบบ intercept อะไรได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าผมว่าด้วย body มันเป็นแบบว่าผอมๆบางๆเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ เคลื่อนตัวได้เร็วอยู่แล้วนะจังหวะ intercept คิดว่ามันน่าจะไม่ยากนะสำหรับเซบายอส ก็หวังว่ามาดริดจะชนะถ้าใครทำตัวนี้ก็ต้องเชียร์ให้มาดริดชนะไปนะครับถ้าเกิดว่าบวกสองผมว่า stat มันค่อนข้างแน่นเลยนะทั้ง dribbling เนี่ยจะกลายเป็นเก้าสิบเอ็ดถูกปะแล้ว passing จะกลายเป็นแปดสิบเก้าซึ่งมันสูงอยู่นะสำหรับกองกลางเนี่ย นะแล้วก็เท้าสี่ สี่เท้าสี่ skill move สี่ก็ถือว่าเป็นที่เรื่องที่ดีแล้วอยู่แล้วนะสำหรับกองกลาง box to box อืมถามว่าสองตัวนี้เชียร์ใครยังไงก็ต้องเชียร์เซบายอสอยู่แล้ว ถูกไหมผมก็เชียร์เซบายอสอยู่แล้ว ถ้ามันชนะผมว่าคนที่ทำก็คุ้มกันไป แต่ถ้ามันเสมอหรือแพ้ผมว่าก็แอบ ขาดทุนนิดๆนะแต่ก็ลุ้นได้นะมาดริดใช่ไหมฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร นะ โอเคมาต่ออีก สอง ตัวฟรีนะครับ มักทาตัวนี้เนี่ย เป็น skill move สามเท้าห้านะ work rate high medium นะสำหรับตัวนี้ความเร็ว เก้าสิบ นะ finishing เนี่ย แปดสิบสี่ จ่ายบอล แปดสิบหก ถือว่าจ่ายบอลดีอยู่ แล้วก็dribbling ค่อนข้างเยอะนะ agi เก้าสิบสี่ balance เก้าสิบสาม นะครับ ผิวดีนะครับ ตัวนี้stamina ก็เยอะ แต่ว่า เอ่อ <coughs> finishing อาจจะไม่เยอะมากนะ เคมีคงจะต้องไปทาง Hunter นะครับสำหรับมักทาก็ มันก็ได้weak foot ห้านะ แต่ว่ามันก็ลิงก์ลำบากนะ ตัวนี้มันก็เป็นแค่ตัวฟรีนะครับ ตัวฟรีมากกว่า แต่มันได้ที่ตรงที่weak foot ห้าแต่ผมว่าคนทุกคนคงไม่อยากจะเอาไปเล่นหรอกใช่ไหมใครจะเอาไปลิงก์ครับกับเมเจอร์ลีกใช่ปะ <laughs> นะเอามาต่ออีกตัวหนึ่งเดียโก้มาตินนะครับเซนเตอร์แบ็กนะตัวนี้skill move สองดาว weak foot สามดาว work rate เนี่ยเป็น medium high นะครับ ความเร็วเนี่ยแปดสิบสี่ ก็ความเร็วเซนเตอร์ทั่วๆไปครับจ่ายบอลพอใช้ได้นะครับ dribbling เจ็ดสิบเจ็ด แต่composure ไม่ดีนะครับ defense แปดสิบเจ็ด นะครับ กับ physical เนี่ย แปดสิบแปด ก็ stat นี้ก็ถือว่าพอจริง stat มันก็ดูดีนะ ความเร็วแล้วก็เกมรับ physical อะไรมันก็แน่นดี แต่ว่า เอ ไอ เราไม่รู้มันอัพมาจากการ์ดเงินเลย นะครับ ถึงว่าทีมชาติมันอาจจะเป็นบราซิล มันอาจจะลิงก์ง่ายนิดนึง แต่ว่า ถ้าเป็นตัวเมเจอร์ลีกอีกตัวหนึ่ง นะ ก็ เป็นผมผมเลือกใครผมคงอาจจะไปเลือกมาร์คทานะ เอามาเป็นสำรองอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับสำหรับ สอง ตัวฟรีตัวนี้ที่มันจะเป็นแบบ player pick ให้เราเลือกนะครับ อ่า โอเคสำหรับ อีเวนต์รวมมิตรนะที่ผมเรียกกันก็ประมาณนี้ทุกคนอัปเดตมาใหม่ ก็มี showdown คู่นี้ไม่รู้ทุกคนสนใจกันมากน้อยแค่ไหนยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็เดี๋ยว showdown คู่ใหม่มาเป็นใครก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ